มดเข้าไปทำรังในคอมเพรสเซอร์อาจเป็นปัญหาที่ไม่ค่อยดีเพราะมันอาจทำให้ระบบทำงานผิดปกติ หรือลดประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องแอร์ได้นอกจากนี้การมีมดอยู่ในคอมเพรสเซอร์ยังอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อส่วนประกอบภายในได้ด้วย วิธีการจัดการที่คุณสามารถลองทำได้มีดังนี้ หนึ่ง ปิดแหล่งจ่ายไฟก่อนทำความสะอาด หรือจัดการกับปัญหาใดๆ ควรปิดแหล่งจ่ายไฟของแอร์เพื่อความปลอดภัย สอง ทำความสะอาด ใช้เครื่องดูดฝุ่น เพื่อดูดมดออกจากคอมเพรสเซอร์และพื้นที่รอบๆ สาม ตรวจสอบความเสียหาย ตรวจสอบว่ามีความเสียหายที่เกิดจากมดหรือไม่และทำการซ่อมแซมถ้าจำเป็น สี่ ป้องกันมด ลองใช้สารป้องกันแมลง หรือยาฆ่าแมลงที่ปลอดภัย ต่อการใช้ในบริเวณที่มีการทำงานของเครื่องจักร ห้า เรียกช่างมืออาชีพ ถ้าคุณไม่มั่นใจในการจัดการด้วยตัวเองการเรียกช่างแอร์มืออาชีพจะเป็นทางเลือกที่ดี การป้องกันไม่ให้มดเข้ามาที่คอมเพรสเซอร์สามารถทำได้ โดยการรักษาความสะอาดของบริเวณนั้น และตรวจสอบสภาพแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ